ถ้าวันนี้คุณตื่นเช้ามาแล้วรีบยกแก้วน้ำใบใหญ่ดื่มรวดเดียว เพราะคิดว่านี่คือความเคยชินเพื่อสุขภาพค่ะ ฉันต้องบอกความจริงที่ฟังแล้วสะดุ้งนิดหนึ่งค่ะ สำหรับผู้สูงวัยบางคน วิธีดื่มน้ำแบบรีบเร็วเกินไป โดยเฉพาะน้ำเย็นจัดในท้องว่าง อาจกลายเป็นแรงกระแทกเล็ก ๆ ที่สะสมให้ไตทำงานหนักขึ้นแบบเงียบๆค่ะ สิ่งที่น่ากลัวคือ ไตไม่ค่อยส่งสัญญาณเตือนเหมือนอวัยวะอื่นค่ะ หลายคนพังไปมากแล้วก็ยังไม่เจ็บ ไม่ปวด ไม่รู้ตัว จนกว่าจะเริ่มบวม เหนื่อยง่าย ปัสสาวะมีฟอง หรือค่าตรวจเริ่มผิดปกติค่ะ และอีกเรื่องที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดคือ บางครั้งปัญหาไตไม่ได้เริ่มจากโรคหนักๆเสมอไปค่ะ แต่มันเริ่มจากนิสัยเล็กๆ ในครัวของเราเอง ที่แพทย์บางคนก็ยังอธิบายไม่เหมือนกันค่ะ ในคลิปนี้ฉันจะพาคุณไปดูของธรรมดาในบ้าน ที่หลายคนกลัวว่าเป็นของหวาน แต่ถ้าใช้ให้ถูกเวลา ถูกวิธี และถูกปริมาณ มันอาจช่วยให้ร่างกายจัดการความอ่อนล้า ลดการระคายเคืองบางอย่าง และพยุงการทำงานของไตได้อย่างนุ่มนวลค่ะ ขอให้ดูจนจบค่ะ เพราะแค่พลาดจุดเดียว ผลลัพธ์อาจต่างกันคนละโลกเลยค่ะ ก่อนจะไปต่อ ขอทักทายคุณอย่างสุภาพสักนิดนะคะ ขอบคุณที่ยังฟังกันอยู่จนถึงตรงนี้ค่ะ เรื่องที่เรากำลังพูดถึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆสำหรับผู้สูงวัยเลยค่ะ เพราะไตเป็นอวัยวะที่ทำงานหนักมาก แต่กลับเงียบที่สุด หลายคนคิดว่าถ้าไม่ปวดไม่เจ็บ ก็คงยังไม่เป็นอะไร แต่ความจริงคือ ไตสามารถเสื่อมไปมากกว่าครึ่ง โดยที่ร่างกายแทบไม่ส่งสัญญาณเตือนเลยค่ะ และสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่ากังวลขึ้นอีก คือพฤติกรรมบางอย่างที่เราทำทุกวัน ด้วยความหวังดีต่อตัวเอง กลับกลายเป็นแรงกดดันเล็กๆ ที่สะสมกับไตโดยไม่รู้ตัว หนึ่งในนั้นคือวิธีดื่มน้ำหลังตื่นนอนค่ะ หลายคนดื่มน้ำแก้วใหญ่ทันที บางคนเป็นน้ำเย็น บางคนดื่มรวดเดียว เพราะเชื่อว่าจะช่วยล้างของเสีย แต่สำหรับร่างกายที่เพิ่งตื่น ระบบไหลเวียนยังปรับตัวไม่เต็มที่ การกระตุ้นแบบฉับพลัน อาจไม่ใช่สิ่งที่ไตต้องการจริง ๆ ค่ะ ตรงนี้เองที่หลายคนเริ่มสงสัยว่า แล้วควรทำอย่างไรดี และของธรรมดาในครัวที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้ มันเกี่ยวข้องกับจุดนี้โดยตรงค่ะ
ผมขออธิบายตรงนี้ในมุมของสรีรวิทยานิดหนึ่งนะครับ ตอนเช้าหลังจากที่เรานอนมาทั้งคืน ร่างกายอยู่ในภาวะขาดน้ำเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติ เลือดจะค่อนข้างข้น ระบบไหลเวียนยังไม่คล่องเหมือนช่วงกลางวัน ไตในช่วงเวลานี้ทำงานเหมือนเครื่องกรองที่เพิ่งเปิดเครื่อง ยังต้องการความนุ่มนวลในการเริ่มต้นครับ การดื่มน้ำเย็นหรือดื่มเร็วเกินไป อาจทำให้หลอดเลือดหดตัวชั่วคราว เลือดไปเลี้ยงไตลดลงเล็กน้อย ซึ่งถ้าเกิดซ้ำๆทุกวันในผู้สูงอายุที่ไตเริ่มเสื่อมตามวัยอยู่แล้ว ก็อาจเพิ่มภาระโดยไม่จำเป็น สิ่งที่ไตต้องการจริง ๆ ในตอนเช้า คือของเหลวที่อ่อนโยน ดูดซึมง่าย และไม่กระตุ้นฮอร์โมนความเครียดครับ ตรงนี้เองที่มีการพูดถึงน้ำอุ่นในอุณหภูมิใกล้เคียงร่างกาย และมีสารอาหารบางชนิด ช่วยพยุงพลังงานระดับเซลล์ครับ แต่ผมขอเน้นว่าเราไม่ได้พูดถึงการรักษาโรคหรือการแทนที่ยาใด ๆ นะครับ เรากำลังพูดถึงการดูแลพื้นฐาน เพื่อไม่ให้ไตต้องทำงานหนักเกินความจำเป็นตั้งแต่เริ่มวัน
ฟังตรงนี้แล้วหลายคนคงเริ่มเชื่อมโยงกับตัวเองได้ค่ะ ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกปากแห้ง เหนื่อยง่าย ปัสสาวะแรกของวันสีเข้ม หรือมีฟองมากกว่าปกติ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเสมอไปนะคะ มันคือสัญญาณเล็กๆ ที่ร่างกายกำลังบอกว่า ระบบกรองของเราอยากได้การดูแลที่อ่อนโยนกว่านี้ และนี่คือเหตุผลที่ของในครัวอย่างหนึ่ง ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นแค่น้ำตาล กลับถูกนำมาศึกษาในมุมใหม่ ว่ามันอาจช่วยให้ร่างกายเริ่มต้นวันได้อย่างราบรื่นขึ้น แต่แน่นอนค่ะ แค่รู้ว่ามันดียังไม่พอ เพราะถ้าใช้ผิดเวลา ผิดอุณหภูมิ หรือผิดปริมาณ ผลลัพธ์อาจไม่เกิด หรือแย่กว่านั้นคือทำให้ไตทำงานหนักกว่าเดิม ในช่วงถัดไปเราจะค่อยๆ เปิดให้เห็นว่าของชิ้นนี้คืออะไร ทำไมมันไม่เหมือนน้ำตาลทั่วไป และเหตุใดผู้สูงวัยจำนวนมากจึงใช้มันผิดวิธีมาตลอดโดยไม่รู้ตัวค่ะ
ตอนนี้ฉันขอพาคุณไปที่คำตอบของคำถามเมื่อสักครู่นะคะ ของธรรมดาในครัวที่หลายคนกลัวว่าเป็นของหวาน กลัวว่าน้ำตาลจะทำให้ไตแย่ลง กลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกหยิบมาศึกษาในมุมใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ คำตอบนั้นคือน้ำผึ้งค่ะ ใช่ค่ะ น้ำผึ้งสีทองหวานๆที่หลายคนคิดว่าผู้สูงวัยควรหลีกเลี่ยง ฉันเข้าใจดีนะคะ ว่าในหัวของคุณตอนนี้อาจเต็มไปด้วยคำถาม น้ำผึ้งก็คือน้ำตาลไม่ใช่หรือ หมอบอกให้ลดหวานมาตลอด แล้วจะมาพูดถึงน้ำผึ้งได้อย่างไร ความสงสัยแบบนี้ไม่ผิดเลยค่ะ เพราะแม้แต่แพทย์จำนวนมากในอดีตก็เคยคิดแบบเดียวกัน สิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่ร่างกายของเรา แต่คือความเข้าใจในรายละเอียดของอาหารชนิดนี้ค่ะ และจุดสำคัญไม่ได้อยู่ที่ความหวาน แต่อยู่ที่โครงสร้างและกระบวนการตามธรรมชาติ ที่ทำให้น้ำผึ้งไม่เหมือนน้ำตาลทั่วไปเลยค่ะ
ผมขออธิบายตรงนี้ให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ น้ำตาลขาวที่เราใช้กันทั่วไป เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านกระบวนการแยกและทำให้บริสุทธิ์สูงมาก เหลือแทบจะเป็นพลังงานอย่างเดียว พอเข้าสู่ร่างกาย ระดับน้ำตาลในเลือดจะขึ้นเร็ว และต้องอาศัยการทำงานของไตและระบบฮอร์โมนมาช่วยจัดการครับ แต่น้ำผึ้งธรรมชาติไม่เหมือนกัน มันเป็นผลจากการที่ผึ้งเก็บน้ำหวานจากดอกไม้จำนวนมาก แล้วนำมาผ่านกระบวนการในรัง จนได้น้ำผึ้งที่มีองค์ประกอบซับซ้อนกว่าแค่ความหวานครับ ในน้ำผึ้งมีเอนไซม์ตามธรรมชาติ มีกรดอะมิโน มีแร่ธาตุ และสารกลุ่มโพลีฟีนอลกับฟลาโวนอยด์ที่พบในพืช สารเหล่านี้ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นยา แต่ช่วยลดภาวะเครียดออกซิเดชันในระดับเซลล์ และทำให้การใช้พลังงานของร่างกายราบรื่นขึ้นครับ สำหรับไตที่ทำหน้าที่กรองของเสียทั้งวัน การได้รับพลังงานที่ดูดซึมง่าย และไม่กระตุ้นรุนแรง อาจช่วยลดภาระในบางช่วงเวลาได้ ผมเน้นอีกครั้งนะครับว่า นี่คือการดูแลเชิงพื้นฐาน ไม่ใช่การรักษาโรค และต้องใช้ในปริมาณที่เหมาะสมเท่านั้น
ถ้าเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ น้ำตาลขาวเหมือนการเร่งเครื่องยนต์เต็มที่ในทันที เสียงดัง แรง แต่กินพลังงานมาก ส่วนน้ำผึ้งธรรมชาติ คล้ายการค่อยๆส่งเชื้อเพลิงที่ผ่านการเตรียมมาแล้วทำให้เครื่องเดินเรียบกว่า นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้สูงวัยบางคนเมื่อใช้วิธีที่ถูกต้อง จึงรู้สึกว่าเช้าไม่เพลียเหมือนเดิม ปัสสาวะดูใสขึ้น หรือร่างกายไม่อ่อนล้าระหว่างวันง่ายเหมือนก่อน แต่ตรงนี้เองค่ะ ที่หลายคนพลาด เพราะพอได้ยินว่าน้ำผึ้งดีก็รีบใช้ทันที โดยไม่รู้ว่า เวลา อุณหภูมิ และปริมาณสำคัญกว่าตัวน้ำผึ้งเสียอีก ใช้ผิดจังหวะจากที่ตั้งใจจะช่วย อาจกลายเป็นเพิ่มภาระให้ไตโดยไม่รู้ตัว ในช่วงถัดไปเราจะค่อยๆ ดูให้ชัดเจนว่า มีงานศึกษาทางวิชาการมองเรื่องนี้อย่างไร และอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ผู้สูงวัยจำนวนไม่น้อย ใช้น้ำผึ้งผิดวิธีมาตลอดค่ะ
เมื่อพูดถึงน้ำผึ้ง หลายคนอาจคิดว่านี่เป็นเพียงภูมิปัญญาชาวบ้านหรือประสบการณ์ส่วนบุคคลค่ะ แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา น้ำผึ้งเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นในวงการวิชาการ โดยเฉพาะในมุมของผู้สูงวัยที่มีความเสี่ยงเรื่องไตและระบบเผาผลาญ เหตุผลไม่ใช่เพราะน้ำผึ้งเป็นยาวิเศษนะคะ แต่เพราะนักวิจัยเริ่มตั้งคำถามง่าย ๆ ว่า อาหารที่ผ่านกระบวนการตามธรรมชาติอย่างยาวนาน อาจส่งผลต่อร่างกายในรูปแบบที่อ่อนโยนกว่าหรือไม่ งานติดตามในผู้สูงวัยหลายกลุ่ม พบว่าเมื่อใช้น้ำผึ้งธรรมชาติในปริมาณเล็กน้อยและสม่ำเสมอ ร่วมกับพฤติกรรมการดื่มน้ำและการพักผ่อนที่เหมาะสม ตัวชี้วัดบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการทำงานของไต มีแนวโน้มดีขึ้น หรือทรงตัวได้นานขึ้นค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือผู้ที่อายุมากกว่า กลับตอบสนองต่อการดูแลแบบนี้ได้ชัดเจนกว่ากลุ่มอายุน้อย ตรงนี้ทำให้หลายคนเริ่มหันกลับมามองของใกล้ตัวในครัวด้วยสายตาใหม่ค่ะ
ในเชิงกลไก ผมอยากอธิบายให้เข้าใจง่ายนะครับ ไตทำหน้าที่กรองของเสีย ควบคุมสมดุลน้ำ และจัดการพลังงานในระดับเซลล์ตลอดทั้งวัน สิ่งที่ทำให้ไตเสื่อมเร็ว ไม่ได้มีแค่โรคประจำตัวอย่างเดียว แต่รวมถึงภาวะอักเสบเรื้อรังระดับต่ำ และความเครียดออกซิเดชันที่สะสมตามอายุครับ ในน้ำผึ้งธรรมชาติมีสารกลุ่มโพลีฟีนอลและฟลาโวนอยด์ซึ่งมีบทบาทในการลดปฏิกิริยาออกซิเดชันเหล่านี้ นอกจากนี้น้ำผึ้งยังมีเอนไซม์ตามธรรมชาติที่ผ่านการเตรียมโดยผึ้งทำให้ร่างกายดูดซึมพลังงานได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องกระตุ้นระบบย่อยอาหารและฮอร์โมนอย่างรุนแรง สำหรับไต นั่นหมายความว่าเซลล์ได้รับพลังงานแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องเร่งการกรองมากเกินจำเป็น ผมไม่ได้บอกว่าน้ำผึ้งจะซ่อมแซมไตที่เสียไปแล้วนะครับ แต่ในแง่ของการชะลอความเสื่อม และลดภาระการทำงานในบางช่วงเวลา กลไกเหล่านี้มีเหตุผลทางสรีรวิทยาที่อธิบายได้ครับ
ถ้าให้เปรียบเทียบอีกภาพหนึ่งนะคะ ไตของเราก็เหมือนแผ่นกรองละเอียดที่ใช้ทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไป คราบเล็กๆ จะค่อยๆสะสม การดูแลที่เหมาะสมไม่ใช่การขัดแรงๆ แต่เป็นการช่วยให้ระบบล้างตามธรรมชาติทำงานได้ราบรื่นขึ้น นี่คือแนวคิดที่อยู่เบื้องหลังการใช้น้ำผึ้งในปริมาณน้อยและถูกจังหวะ แต่จุดสำคัญที่ต้องย้ำคือ งานวิจัยเหล่านี้มักทำควบคู่กับพฤติกรรมอื่น เช่น การดื่มน้ำอุ่นอย่างสม่ำเสมอ การลดเครื่องดื่มกระตุ้น และการพักผ่อนที่เพียงพอ ถ้าแยกน้ำผึ้งออกมาใช้เดี่ยวๆ โดยไม่ปรับอะไรเลย ผลลัพธ์อาจไม่เกิดอย่างที่คาดหวัง และนี่เองค่ะ ที่หลายคนบอกว่าลองแล้วไม่เห็นผล ความจริงอาจไม่ใช่ว่าน้ำผึ้งไม่ดี แต่เป็นเพราะใช้ผิดช่วงเวลา ในส่วนถัดไปเราจะเข้าสู่จุดที่สำคัญที่สุด คือช่วงเวลาในหนึ่งวันที่ไตต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด และวิธีใช้ที่ทำให้ผลลัพธ์ต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ ตอนนี้เราเดินมาถึงช่วงที่หลายคนบอกว่าสำคัญที่สุดแล้วนะคะ เพราะไม่ใช่ว่าใช้น้ำผึ้งแล้วจะเห็นผลเหมือนกันทุกคน ความแตกต่างจริง ๆ อยู่ที่ช่วงเวลาในหนึ่งวันค่ะ ไตของเราไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันทุกช่วง มีบางจังหวะที่มันอ่อนล้าเป็นพิเศษ และถ้าเราเลือกดูแลในช่วงนั้นได้ถูกต้อง ร่างกายจะตอบสนองได้ดีกว่ามาก ผู้สูงวัยจำนวนมากที่ลองแล้วรู้สึกว่าไม่เห็นผล มักพลาดตรงนี้โดยไม่รู้ตัวค่ะ ในหนึ่งวันมีอยู่ไม่กี่ช่วงที่ไตต้องรับภาระสูง แต่กลับถูกละเลยหรือดูแลผิดวิธีมาตลอด และเมื่อเข้าใจจังหวะเหล่านี้แล้ว คุณจะเริ่มเห็นภาพว่าทำไมบางคนใช้แล้วรู้สึกดีขึ้นชัดเจน ในขณะที่บางคนกลับไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
ในทางสรีรวิทยา ไตมีจังหวะการทำงานที่เปลี่ยนไปตามนาฬิกาชีวภาพครับ ช่วงแรกคือหลังตื่นนอน ตอนนั้นร่างกายเพิ่งผ่านการอดน้ำมาทั้งคืน เลือดยังข้น ระบบไหลเวียนยังไม่เต็มที่ ไตจึงต้องการการเริ่มต้นที่นุ่มนวล การดื่มของเหลวที่อุ่น ใกล้อุณหภูมิร่างกายและดูดซึมง่าย จะช่วยให้การไหลเวียนค่อยๆ กลับมาสมดุล ช่วงที่ สอง คือช่วงบ่ายตอนต้น ซึ่งผู้สูงวัยจำนวนมากจะรู้สึกอ่อนเพลีย ง่วง และมักพึ่งเครื่องดื่มกระตุ้น ปัญหาคือ สารกระตุ้นบางชนิดมีฤทธิ์ขับน้ำทำให้ไตต้องทำงานหนักขึ้นในช่วงที่ร่างกายเริ่มล้า หากเปลี่ยนเป็นการเติมพลังงานอย่างอ่อนโยน และน้ำในปริมาณเหมาะสม ไตจะได้รับการพยุงแทนการกระตุ้น ช่วงที่ สาม คือก่อนเข้านอน ซึ่งเกี่ยวข้องกับสมอง ฮอร์โมน และการควบคุมการขับปัสสาวะตอนกลางคืน ถ้าร่างกายขาดพลังงานพื้นฐานในช่วงนี้ สมองอาจปล่อยสัญญาณความเครียดทำให้ตื่นบ่อยโดยไม่จำเป็น การดูแลที่ถูกจังหวะใน สาม ช่วงนี้ จึงมีผลต่อความรู้สึกโดยรวมมากกว่าที่หลายคนคิดครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ ช่วงเช้า ถ้าเรารีบกระตุ้นร่างกายแรงเกินไป ไตก็เหมือนถูกเร่งให้วิ่งตั้งแต่ยังไม่ยืดเส้น ช่วงบ่าย ถ้าเราเติมแต่ของกระตุ้น ไตก็เหมือนทำงานต่อเนื่องโดยไม่พัก และช่วงก่อนนอน ถ้าเราไม่ดูแลพลังงานพื้นฐาน ร่างกายจะหาทางปลุกเราเองกลางดึก นี่คือเหตุผลที่หลายคนบอกว่า ดื่มน้ำก็แล้ว งดกาแฟก็แล้ว แต่ยังตื่นกลางคืน หรือรู้สึกเพลีย เพราะพลาดการดูแลตามจังหวะค่ะ ในส่วนถัดไป เราจะค่อยๆ ลงรายละเอียดว่า ในแต่ละช่วงเวลาควรทำอย่างไรแบบง่ายๆ ใช้ของใกล้ตัวไม่ต้องซับซ้อน และสำคัญที่สุดคือ ต้องทำอย่างไรถึงจะไม่เผลอทำร้ายไต แทนที่จะช่วยมันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงช่วงที่หลายคนรอคอยที่สุดแล้วนะคะ เพราะจากตรงนี้ไปไม่ใช่แค่เข้าใจหลักการ แต่เป็นเรื่องของการนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ฉันอยากให้คุณฟังคือ ไม่มีอะไรซับซ้อน ไม่มีขั้นตอนยุ่งยาก และไม่ต้องเปลี่ยนทั้งชีวิตในวันเดียวค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ความพอดีและความสม่ำเสมอ ในแต่ละช่วงเวลาของวัน ไตต้องการการดูแลไม่เหมือนกัน และวิธีใช้ของในครัวอย่างน้ำผึ้งก็ต้องปรับให้เข้ากับจังหวะนั้นด้วย ถ้าใช้ถูกจังหวะ ร่างกายจะตอบสนองอย่างนุ่มนวล แต่ถ้าใช้ผิดแม้ตั้งใจดี ก็อาจไม่เห็นผล หรือรู้สึกว่าไม่ต่างจากเดิมเลยค่ะ
ผมขออธิบายเป็นช่วงๆนะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริง ช่วงแรกคือช่วงเช้าหลังตื่นนอน สิ่งที่เหมาะสมที่สุดคือของเหลวอุ่น ใกล้อุณหภูมิร่างกาย ไม่ร้อนจัดและไม่เย็น น้ำอุ่นจะช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวอย่างค่อยเป็นค่อยไป เลือดไปเลี้ยงไตดีขึ้น ถ้ามีการเติมน้ำผึ้งในปริมาณเล็กน้อย จะช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานที่ดูดซึมง่าย โดยไม่กระตุ้นฮอร์โมนความเครียด จุดสำคัญคือดื่มช้าๆ ไม่รีบ และไม่ต้องดื่มในปริมาณมากเกินไปในคราวเดียว ช่วงที่ สอง คือช่วงบ่าย ซึ่งหลายคนมักรู้สึกง่วงและอ่อนแรง การเลือกเครื่องดื่มที่ไม่กระตุ้นมากเกินไป และไม่ทำให้ร่างกายขาดน้ำจะช่วยลดภาระไต น้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งเล็กน้อย ดื่มอย่างสงบ นั่งพัก ไม่ต้องรีบร้อน อาจช่วยให้พลังงานกลับมาอย่างเรียบเนียน ช่วงสุดท้ายคือก่อนเข้านอน จุดนี้ต้องระวังที่สุดครับ ไม่ควรดื่มน้ำปริมาณมาก แต่การได้รับพลังงานพื้นฐานเล็กน้อย อาจช่วยให้สมองไม่ส่งสัญญาณปลุกกลางดึกโดยไม่จำเป็น ทุกขั้นตอนนี้ไม่ใช่การรักษาโรคนะครับ แต่เป็นการจัดสภาพแวดล้อมให้ร่างกายทำงานได้สมดุลขึ้นครับ
ฟังดูเรียบง่ายใช่ไหมคะ แต่ความเรียบง่ายนี่แหละที่หลายคนมองข้าม บางคนเรียบเกินไป บางคนคิดว่ายิ่งมากยิ่งดี หรือบางคนใช้น้ำร้อนจัดเพราะคิดว่าจะสะอาดกว่า สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้ผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่หวัง เพราะการดูแลร่างกาย โดยเฉพาะในวัยที่อวัยวะทำงานช้าลง ต้องอาศัยความอ่อนโยนมากกว่าความรุนแรงค่ะ ในช่วงถัดไปเราจะพูดถึงข้อผิดพลาดที่พบบ่อยมาก ซึ่งหลายคนกำลังทำอยู่ทุกวันโดยไม่รู้ตัว และถ้าคุณหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ ต่อให้ทำวิธีเดิม ผลลัพธ์ก็อาจต่างออกไปอย่างชัดเจนค่ะ
ก่อนจะไปต่อ ฉันอยากให้คุณตั้งใจฟังช่วงนี้เป็นพิเศษนะคะ เพราะจากประสบการณ์ของหลายคนที่บอกว่าทำตามแล้วไม่เห็นผล หรือรู้สึกว่าร่างกายไม่เปลี่ยนแปลงเลย ปัญหามักไม่ได้อยู่ที่ของที่ใช้ แต่อยู่ที่วิธีใช้ค่ะ ความตั้งใจดี ถ้าไปเจอกับความเข้าใจผิดเล็กๆ ก็อาจกลายเป็นผลลัพธ์ที่ไม่ตรงอย่างที่หวัง มีข้อผิดพลาดบางอย่างที่พบได้บ่อยมาก โดยเฉพาะในผู้สูงวัย เพราะเรามักคิดว่าเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ไม่น่าจะสำคัญ แต่สำหรับไตซึ่งเป็นอวัยวะที่ละเอียดอ่อน ข้อผิดพลาดเล็กๆ ที่ทำซ้ำทุกวัน อาจสะสมเป็นภาระใหญ่โดยไม่รู้ตัวค่ะ ลองฟังไปทีละข้อ และดูว่ามีข้อไหนที่คุณกำลังทำอยู่หรือไม่
ข้อผิดพลาดแรกที่พบบ่อย คือการใช้น้ำร้อนเกินไปครับ หลายคนคิดว่าน้ำร้อนจัดจะสะอาดกว่า หรือช่วยให้ร่างกายอุ่นเร็วขึ้น แต่ในความเป็นจริง น้ำที่ร้อนเกินไป อาจทำลายองค์ประกอบตามธรรมชาติบางอย่างในน้ำผึ้ง และทำให้สิ่งที่เหลืออยู่ใกล้เคียงกับน้ำหวานธรรมดามากขึ้น นอกจากจะไม่ได้ประโยชน์เพิ่มแล้ว ยังอาจกระตุ้นระดับน้ำตาลในเลือดเร็วเกินจำเป็น ข้อผิดพลาดที่สองคือการใช้ในปริมาณมากเกินไป ผู้สูงวัยบางคนคิดว่าถ้าดีก็ยิ่งมากยิ่งดี แต่สำหรับไต การต้องจัดการน้ำตาลจำนวนมากในคราวเดียว จะเพิ่มภาระการกรองอย่างชัดเจน การดูแลที่ดีควรเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป สม่ำเสมอและไม่เร่งรัด
ข้อผิดพลาดที่ สาม ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันคือ การเลือกผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสม น้ำผึ้งที่ผ่านการปรุงแต่งมาก หรือผสมสารให้หวาน อาจไม่มีองค์ประกอบตามธรรมชาติที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ ในกรณีแบบนั้น สิ่งที่ร่างกายได้รับอาจเป็นเพียงน้ำตาล โดยไม่มีตัวช่วยพยุงระบบอื่นเลยครับ
ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กๆ ใช่ไหมคะ แต่นี่คือเหตุผลที่บางคนบอกว่าทำมานานแล้วแต่ไม่เห็นผล ขณะที่บางคนกลับรู้สึกว่าร่างกายตอบสนองได้ดีกว่าเดิม เพราะพวกเขาไม่ได้ทำทุกอย่างเหมือนกันในรายละเอียดค่ะ การดูแลร่างกายในวัยนี้ไม่ใช่การแข่งขันว่าใครทำได้มากกว่า แต่เป็นการเลือกทำให้ถูกทาง ถ้าคุณหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเหล่านี้ได้ แม้จะใช้วิธีเดิม ผลลัพธ์ก็อาจเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ในช่วงถัดไป เราจะพูดถึงการจับคู่ของในครัวที่เมื่อใช้ร่วมกันอย่างเหมาะสม อาจช่วยเสริมผลลัพธ์ให้ร่างกายรู้สึกสมดุลขึ้น โดยไม่เพิ่มภาระให้ไตค่ะ
หลังจากที่เราเข้าใจวิธีใช้และข้อผิดพลาดที่ควรหลีกเลี่ยงแล้ว ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่หลายคนสนใจมากนะคะ นั่นคือการจับคู่ของในครัวบางอย่างเข้าด้วยกัน เพื่อช่วยให้ร่างกายรู้สึกสมดุลขึ้น หลายคนไม่ได้ต้องการผลลัพธ์ที่หวือหวา แต่อยากให้ร่างกายค่อยๆดีขึ้น เหนื่อยน้อยลง นอนสบายขึ้น และไม่รู้สึกว่ากำลังฝืนตัวเอง การจับคู่ที่เหมาะสมจึงไม่ใช่เรื่องของสูตรลับ แต่เป็นเรื่องของการเข้าใจว่าร่างกายวัยนี้ต้องการอะไร และอะไรที่ควรหลีกเลี่ยง ที่สำคัญคือไม่ใช่ทุกคนที่ควรใช้วิธีเดียวกันค่ะ
ในแง่การจับคู่ ผมอยากเน้นว่าหลักการคือ ความอ่อนโยนและไม่เพิ่มภาระให้ไตครับ ตัวอย่างหนึ่งที่หลายคนใช้กัน คือการเติมผลไม้รสเปรี้ยวเล็กน้อย เช่น มะนาว หรือส่วนผสมที่มีกรดอ่อนๆในปริมาณน้อย สิ่งเหล่านี้ช่วยให้การดื่มเป็นไปอย่างสดชื่น และกระตุ้นการดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องพึ่งเครื่องดื่มกระตุ้น อีกตัวอย่างหนึ่งคือเครื่องเทศที่ให้ความอุ่นเล็กน้อย เช่น อบเชย ในปริมาณน้อยมาก ความอุ่นนี้ช่วยการไหลเวียนทำให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลายขึ้น โดยไม่กระตุ้นรุนแรง อย่างไรก็ตามผมต้องเน้นย้ำว่า การจับคู่เหล่านี้เป็นเพียงการเสริม ไม่ใช่สิ่งจำเป็น และไม่ควรใช้ถ้ามีอาการแพ้ หรือรู้สึกไม่สบาย ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ มีบางกลุ่มที่ไม่ควรใช้น้ำผึ้งเลย หรือควรหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาด เช่น ผู้ที่มีภาวะไตเสื่อมระยะท้าย ผู้ที่กำลังได้รับการฟอกไต หรือผู้ที่มีการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ดี
ในกรณีเหล่านี้ การเปลี่ยนแปลงอาหารใด ๆ ควรอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์เท่านั้นครับ
ตรงนี้ฉันอยากพูดอย่างจริงใจนะคะ การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องของการทำตามกันไปทั้งหมด สิ่งที่เหมาะกับคนหนึ่งอาจไม่เหมาะกับอีกคน การฟังร่างกายของตัวเอง และรู้ขอบเขตของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญมาก โดยเฉพาะในวัยที่ร่างกายเปราะบางขึ้น ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่ต้องระวัง หรือกำลังรักษาโรคอยู่ อย่ารู้สึกกดดันว่าจะต้องลองเหมือนคนอื่นค่ะ ความปลอดภัยมาก่อนเสมอ สำหรับผู้ที่สามารถใช้ได้อย่างเหมาะสม การจับคู่และการเลือกวิธีที่พอดี อาจช่วยให้การดูแลในชีวิตประจำวันเป็นไปอย่างราบรื่นขึ้น ในช่วงถัดไป เราจะนำทุกอย่างที่พูดมานี้ มาจัดเรียงเป็นแนวทางต่อเนื่อง เพื่อให้คุณเห็นภาพว่า ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายอาจเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างในระยะหนึ่งค่ะ หลังจากที่เราได้พูดถึงหลักการ วิธีใช้ ข้อควรระวัง และการจับคู่ไปแล้ว หลายคนอาจเริ่มถามตัวเองนะคะว่า ถ้าทำอย่างสม่ำเสมอ ร่างกายจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง การดูแลสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องไต ไม่ใช่เรื่องของวันสองวันค่ะ มันเป็นกระบวนการต่อเนื่อง ที่ร่างกายค่อยๆ ปรับตัวตามสิ่งที่เราให้เขา สิ่งสำคัญคือ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องกดดัน และไม่ต้องคาดหวังผลลัพธ์ที่เกินจริง แต่ถ้าเรียงลำดับให้ดี ทำอย่างสม่ำเสมอ และฟังสัญญาณของร่างกาย เรามักจะเริ่มสังเกตการเปลี่ยนแปลงเล็กๆก่อน เช่น ความรู้สึกเบาตัวขึ้น ความอ่อนล้าลดลง หรือการนอนที่ต่อเนื่องขึ้น สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณว่าร่างกายกำลังตอบสนองค่ะ
ในทางการแพทย์ เรามักมองการดูแลแบบนี้ เป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงานของอวัยวะครับ ถ้าแบ่งเป็นช่วงเวลา ช่วงแรกของการปรับตัว มักเป็นช่วงที่ร่างกายเริ่มจัดการสมดุลน้ำและพลังงานใหม่ ผู้ป่วยบางคนจะสังเกตว่าปัสสาวะดูใสขึ้น หรือความรู้สึกแน่น บวม ลดลงเล็กน้อย ช่วงถัดมาเมื่อทำอย่างต่อเนื่อง ระบบประสาทและฮอร์โมนจะเริ่มนิ่งขึ้น ทำให้นอนหลับได้ดีขึ้น และฟื้นตัวได้ง่ายขึ้นในตอนกลางวัน สิ่งที่สำคัญคือ การดูแลเหล่านี้ควรไปพร้อมกับพฤติกรรมพื้นฐานอื่น เช่น การดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ การพักผ่อนให้เพียงพอ และการหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่ไม่จำเป็น ผมอยากย้ำอีกครั้งว่า นี่ไม่ใช่การทดแทนการรักษาทางการแพทย์ แต่เป็นการเสริมเพื่อช่วยให้ร่างกายใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
สิ่งหนึ่งที่ฉันอยากให้คุณจำไว้คือ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครค่ะ บางคนอาจรู้สึกดีขึ้นเร็ว บางคนอาจใช้เวลานานกว่า ทั้งหมดขึ้นอยู่กับพื้นฐานร่างกาย โรคประจำตัว และวิถีชีวิตเดิม
การดูแลแบบนี้ไม่ใช่การพิสูจน์อะไร แต่เป็นการดูแลตัวเองอย่างเคารพร่างกาย ถ้าคุณทำต่อเนื่องและสังเกตตัวเองอย่างใจเย็น คุณจะเริ่มเข้าใจว่าร่างกายต้องการอะไรจริงๆ ในช่วงสุดท้ายของคลิป ฉันอยากชวนคุณทบทวนสิ่งที่ได้ฟังทั้งหมด และเลือกสิ่งที่เหมาะกับตัวเองมากที่สุดค่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้ ฉันอยากชวนคุณหยุดคิดสักครู่นะคะ สิ่งที่คุณได้ฟังทั้งหมด ไม่ได้บอกให้คุณเชื่อฉันทันที และไม่ได้บอกให้คุณเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตวันนี้ค่ะ สิ่งเดียวที่อยากชวนคือการเริ่มสังเกตร่างกายของตัวเองอย่างอ่อนโยน ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ ลองเก็บไว้ทบทวนอีกครั้งในวันที่คุณเหนื่อย หรือวันที่คุณนอนไม่ดีนะคะ คุณสามารถกดถูกใจเพื่อเก็บคลิปนี้ไว้ และถ้าคุณมีคนในครอบครัว หรือเพื่อนที่กำลังเผชิญปัญหาใกล้เคียงกัน การแบ่งปันคลิปนี้อาจช่วยให้เขาได้มุมมองใหม่ที่ไม่กดดันตัวเอง และถ้าคุณอยากเล่าประสบการณ์ของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนอน การตื่นกลางดึก หรือการดูแลสุขภาพไต ฉันขอชวนให้คุณเขียนไว้ในช่องความคิดเห็นค่ะ การแบ่งปันของคุณอาจกลายเป็นกำลังใจให้ใครอีกหลายคนที่กำลังฟังอยู่เงียบๆเหมือนกันค่ะ ผมขอเสริมสั้นๆนะคะ สุขภาพที่ดีในวัยนี้ไม่ได้มาจากสูตรลัดหรือวิธีใดวิธีหนึ่ง แต่เกิดจากการดูแลพื้นฐานที่สม่ำเสมอ และการไม่เพิ่มภาระให้ร่างกายโดยไม่จำเป็น หากคุณมีโรคประจำตัวหรือกำลังรักษาอยู่ การปรับพฤติกรรมใด ๆ ควรอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย และคำแนะนำจากแพทย์ประจำตัวของคุณเสมอค่ะ สิ่งที่เราพูดถึงในวันนี้เป็นเพียงแนวคิดหนึ่งในการดูแลตัวเองอย่างอ่อนโยน เพื่อช่วยให้ร่างกายทำงานได้สมดุลขึ้นครับ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ที่อยู่ฟังกันจนถึงตรงนี้ การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องของความกลัว แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจและความเมตตาต่อตัวเอง ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหาลักษณะนี้ช่วยให้คุณคิดได้มากขึ้น อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้ค่ะ เราจะค่อยๆเดินไปด้วยกัน ช้าๆ แต่มั่นคง เพื่อให้ร่างกายได้พัก และใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างสบายขึ้นค่ะ สุขภาพที่ดีไม่ได้เกิดจากการเร่งรีบ แต่เกิดจากการดูแลตัวเองอย่างเข้าใจในทุกวัน